สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาในสาระความรู้ในเรื่องของ 3 กลุ่มเสี่ยงเอ็นข้อมืออักเสบมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ สำหรับ 3 กลุ่มเสี่ยงเอ็นข้อมืออักเสบเนี่ยนะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวานหรือรูมาตอยด์ และกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มคนที่ใช้งานข้อมือหนัก หรือมีการบิดหมุนข้อมือเป็นประจำ เช่น พนักงานทำความสะอาด แม่บ้าน เจ้าหน้าที่พิมพ์เอกสารเป็นต้น ทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นเอ็นข้อมืออักเสบได้นะครับ หากใช้ข้อมือหนักๆติดต่อกันเนี่ยเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเล่นมือถือ เล่นเกม ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้า บิดผ้า เขียนหนังสือ ผู้ป่วย เอ็นข้อมืออักเสบเนี่ยก็จะมีอาการเจ็บบริเวณเอ็นข้อมือฝั่งด้านนิ้ว หัวแม่มือนะครับ และก็ปวดมากขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนไหวนิ้วหัวแม่มือหรือข้อมือ อาจจะปวดติดต่อกันเนี่ยเป็นเวลานาน จนมีปัญหาต่อการทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเริ่มมีอาการควรจะรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อทำการรักษาอย่างถูกวิธีต่อไปนะครับ นี่คือใน 3 กลุ่มเสี่ยงที่จะ เกิดอาการเอ็นข้อมืออักเสบนั่นเองนะครับ